โอ้โหไปแล้ว ไปแล้วอ่ะ ว้าว โอ้โห เอานี้แรงไว้ สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะ
อยู่ประเทศอะไรคะ
เยอรมั
เยอรมันนะคะ
น เมืองชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เมืองชื่อแกป เป็น ซึ่งอ่านแบบอังกฤษ
เออช่างมันเถอะ
ตอนนี้เวลาประมาณ
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นค่ะแล้วเด็กๆไปไหนแล้วคะ
เด็กเนี่ย คือเราผ่านสวนสาธารณะเราก็เลย
โอ้ ย้อนแสงเนาะ หน้ามืด
มา
นี่เมื่อกี้ไปสะพานแว่นตามาน้ำไม่มี <laughs> อ่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าแก้เซ็งนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพาเด็กๆมาเล่น
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะแล้วเด็กๆไปไหนเราไม่รู้
ลงไปถึงไหนแล้วไม่รู้
ไหนเกตกายไปไหนแล้ว นี่มันซื้อถึงกับว่า ซื้อลูกบอลให้เลยนะลูกหนึ่ง
ดูสิวิ่งกัน
โอ้
นี่พันนี่ปะ
เฮ้ย สวนสาธารณะนี้ มีของเล่นด้วยนะฮะหม่าม้าค่ะ
เกสสิเห็นไกลๆไหมลิบ
เดี๋ยว ตามไปดูกัน ที่นี่นะนี่เป็นสวนสาธารณะเล่นฟรีเขาเรียกว่ามี zipline อะไรนะ อ๋อบอลใหม่ค่ะ เดี๋ยวมีโกตรงนู้นด้วยเดี๋ยวไปโอ้ยเกตโอ้โห โอ้โห โอ้โหเบรกยังไงคะ โอ้โห โอ้โหมีต้นเด้งกลับโอ้ยหน้าตาเสียเลยหน้าเสียเลย อ๋ออยู่ตรงกลาง <laughs> ตอนแวบแรกเป็นไงรู้สึกไง ฮะ ตอนแรกแวบแรกเป็นยังไง
เสียวมาก
มาม่า
อยากจะละกายแรก
กายห้ามลงระหว่างทางนะเข้าใจป่ะต้องรอมันหยุดก่อนนะ แล้วกอดให้แน่นเลยนะลูกเมื่อกี้ตอนเด้งเนี่ย ฮะสนุกมาก มาม่าขึ้นไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวแทนกลัวกายร่วงกายขึ้นไปก่อน
กายกอดแน่นๆนะห้ามลงระหว่างทางนะไปแล้ว
เอาขาหนีบเอาไว้
อย่าลงระหว่างทาง เอานี่ทำไมเบาอ่ะ
น้ำหนักไม่เยอะไง
โอ้โหเดี๋ยวป๊าป๊าจะรอดูของมาม่าเลยค่ะ นะเป็นไงเสียวไหมสนุกดีอ่ะลงมาตามมาม่าลง
ฟ้า
ไม่ยอมปล่อยแล้ว ลงดิอ่ะ เอามาดูจะไม่ลงไม่ยอมลงเอาจี้เอวได้แล้ว อ่ะมาม่าไปลาก ตามมาม่าแล้ว
ไม่เดี๋ยวหนูลากให้เดี๋ยวหนู
มาม่าเร็วๆ มาม่าเล่น zipline นี่ zipline ฟรีนะ นี่โห
มามาไปนะป๊าป๊า
น้องเกดพอมาม่าปล่อยถีบตูดมาม่าเสริมแรงเข้าไป <laughs> เอ๊ะมาม่าอย่าไปทะลุแบบจอเลยนะฮะ
เมื่อกี้เห็น
เอาเร็วๆเน็บอ่ะมาม่าถีบตูดมาม่าไป
เปิด
ไปเริ่มแค่ตรงนู้น
โอ้ยไปแล้ว โอ้ยเบรก กเบรก โอ้ โห สนุกไหม
กลับมาไกลมากเลยว่ะ
กลับมาไกลมากโอ้ยเกือบถึงเส้นเลยสนุกไหม
สนุกดี
ตาป๊าป๊าเล่นแล้วตาป๊าป๊าเล่นแล้วป๊าป๊าปวดฉี่เล็กๆด้วยเนี่ยมันจะยิ่งเสียวไส้กว่าเดิม
เมื่อกี้มาเจ็บโบ๊ะมากเลย
เจ็บโบ๊ะเอ้ยตายแล้วป๊ามา โอ้ยมันจะล่วงไหมเนี่ยมาจับมือเดียวไหวปะ
ไหวไม่ได้แรงมากป้าต้องทิ้งครึ่งขาไป
ว้าย โอ้ยมันดี
โอ้ป๊าได้กลับมาเกือบสุดอะขอต่อ
โอ้ดูดิเด็กๆชอบเล่นกันใหญ่เลย
ขอต่อเจ๊พูดก่อนเจ๊พูดก่อนกัน
เกตตามลำดับเกตกายตามลำดับ
เรียนอันดับเจเกตอ่ะ เดี๋ยวมาไปรอตรงสุดทางดีกว่าสนุกกว่า เดี๋ยวมาดูน้องเกรซเล่นอีกทีนะฮะ อ่ะ พร้อมไหม พร้อมมาเลย วิ่งมาเลย โอ้มาแล้ว โอ้ <laughs> เออ สนุกดีเนาะ เอาขาสูงๆ โอ้โห โอ้โห คราวนี้แรงเว้ย <laughs> นี่เตะตาป๊าป๊าเล่นแล้วตาป๊าป๊าเล่นแล้วป๊าป๊าปวดฉี่เล็กๆด้วยเนี่ยมันจะยิ่งเสียวไส้กว่าเดิม
เมื่อกี้มาเจ็บโบ๊ะมากเลย
เจ็บโบ๊ะเอ้ยตายแล้วป๊ามา โอ้ยมันจะล่วงไหมเนี่ยมาจับมือเดียวไหวปะ
ไหวไม่ได้แรงมากป้าต้องทิ้งครึ่งขาไป
ว้าย โอ้ยมันดี
โอ้ป๊าได้กลับมาเกือบสุดอะขอต่อ
โอ้ดูดิเด็กๆชอบเล่นกันใหญ่เลย
ขอต่อเจ๊พูดก่อนเจ๊พูดก่อนกัน
เกตตามลำดับเกตกายตามลำดับ
เรียนอันดับเจเกตอ่ะ เดี๋ยวมาไปรอตรงสุดทางดีกว่าสนุกกว่าแต่ต้องบอกเลยนะแบบต่างประเทศก็ดีอ่ะ
ใช่เขาทำสวนสนุกเด็กที่แบบ
เขาทำสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยเด็กอะไรเงี้ย
เราเจอของเล่นแปลกๆที่ไม่เหมือนใครนะเยอะมาก
น่ะ มาแล้วไปอีกแล้ว โอ้โหเตะขาสูงๆนะ อย่าล่วงนะ โอ้โหของกายมันล่วง
ไม่ก็ว่า
มันสูงว่ะ
ตอนสตาร์ทตัว กระโดดออกแรง
อ๋อ อ่ะก็เป็นหนึ่งในสนามเด็กเล่นที่สนุกมากอ่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย